มาครับ
โอ้ยอย่าปีน
วันนี้เรามาเกลี่ยกองดินนะครับ
ใช่
นี่แมคโครเรามาถึงแล้วเดินมาอย่างไกลเลย
รถเข้าไม่ถึงไง
รถเข้าไม่ถึงเทรลเลอร์เข้าไม่ถึงครับแมคโครต้องเดินเข้ามานะครับ
อันนี้เรามาทำไว้แล้ว
ทำอะไรไปแล้ว
มาปรับคันมันเป็นฝายเขาเรียกว่าฝายหรือสระนะ
สะ
มันเป็นสระแล้วช่วงน้ำหน้าน้ำมันพัง อันนี้เขาเอาดินมาเทไว้แล้วเดี๋ยวมาเกลี่ยให้มันเป็นคันเหมือนเดิม
เรามารื้อป่าไว้แล้วรอบนึงแล้วก็รอดิน เพื่อมาถมแล้วมาทำปั้นคันใหม่อ่ะ
ใช่แล้ว
ปั้นคันใหม่
ช่วง <laughs> หันไปตรงใจ
ทำไมอ่ะ มีเด็กมาด้วย
มีเด็กติดเธอเราต้องไปเอาเด็กจากไหนมา
ว้าวฝุ่นบานเลย
แล้วอันนี้ไปที่ทำทางไว้แล้วขึ้นไปทำทางอยู่
อ๋อนี่เราทำทางไว้ใช่ไหม
ใช่ก็วันนั้นไงที่มาลื้อต้น <laughs> วันนั้นที่มาลื้อต้นยูคาตรงเนี้ยแล้วก็ทำทางให้รถ10 ล้อแต่ขนาดกองดินมันไม่น่าเป็นรถ10 ล้อว่ากองดินแค่นี้
น่าเทสองรอบป่ะ
อาจจะใช่
อาจจะใช่นะ
ก็ทำทางให้รถ10 ล้อขึ้นไปเทดินลูกค้าเอาดินมาเทไว้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวแก้ใหม่
ไปครับขึ้นไป ทำงานกัน
เวลามาทำงานแถวนี้น้องมันมา บ่อยมากอ่ะ
มาบ่อยเหรอ
ชอบดูไหมชอบเหมือนน้องชอบดูไมโคร
เรายังชอบเลยพี่ยังชอบแมคโครเลย
แล้วเราก็อยู่ด้วย
กำลังขึ้นกองดินครับ อันนี้เขาจะผสมน้ำเลยนะเพราะว่ามันแห้งเกินไปครับ ฝุ่นบานเลยอ่ะ
แค่เดินผ่านฝุ่นอย่างนี้เลย
ใช่ ฝุ่นบานเลย
นวดแป้งนวดดิน
นวด ใช่ถ้าเป็นของเราอะ นวดแป้งมันก่อนทำขนม
อ่า
อันนี้ก็นวดดินก่อนปั้นคัน ฝุ่นเต็มตาเลย
คือเขาตั้งใจให้เป็นดินแบบนี้เพื่อที่จะนวดก่อน
อ๋อมันจะแน่นใช่ไหม
<laughs> จะได้แน่น
ฝุ่นแน่นอน โอ้โห เดินลงไปนี่ดิ มิดเลย มิดเลย เป็นไง ฝุ่น
หน้าเต็มเลย
อ๋อมาแล้วคุณผู้จัดการ โอ้โห
อันนี้เกลี่ย กองจากกองลงไปก่อนนะคะ เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเกลี่ยกองดิน จน หมดนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำขึ้นมามิก ผสม ให้ดินมันหนืดกว่านี้หน่อย เพราะว่ามีแต่ฝุ่น ลมก็แรง ฝุ่นก็เยอะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอให้เขาฉีดน้ำ ขึ้นไปที่ดินนะคะ มันจะได้ ลดฝุ่น เอา
เขาฉีดน้ำ
รอใช่
ผสมแป้ง
<laughs> ผสมดิน
ผสมแป้ง
ย้อนแสงมาฝั่งนู้นนะ
รอฉีดน้ำผสมแป้งครับรอสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแน่นไหมฝุ่นขนาดนี้โอ้ย ลมก็แรงหมวกจะไปอ่ะแรงมาก
หนูไปแล้วเลย
เออ
น้องมาจากไหนจ๊ะ
มาจากบ้านจ้ะ มาของานทำครับ มาของานพี่ๆเขาทำ
ไม่มีงานทำเหรอจ๊ะ
มีงานทำครับ
อ๋อว่างงานเนาะ
ใช่ใช่ว่างาน เอายังหลับยังหลับกันไหม หลับกันเปล่า ยังไม่ถึงหรอก เพื่อพี่ๆก็จะให้ตังค์กินหนม ไม่มีตังค์กินหนมอ่ะอยากกินหนม
20 บาทพอไหม
พอ20 บาทก็พอยัดแล้วถ้า40 บาทได้สองคน
ยัดอะไร
ยัดกระปุกออมสิน
โอเค
อย่างนี้
แน่ใจนะว่า
นี่กระปุกออมสินยังใหญ่เลย
มือมันแปลกๆวะ
เอากับทำด้วยกะลาผ่ากะลาแล้วกันโผล่สินก่อน
อ๋อหยอดสอง
จิ๊งจิ๊ง ใช
หยอดสองอัน
่อนาคตของเราไง
อืมพอดีมือพอดีนะกะลา
อย่างวันนี้มือมันแต่ถ้าลูกมันใหญ่ก็ลาใหญ่แล้วลูกมันน้อยลาน้อยอันจ้าลา
<laughs> เรื่องแบบนี้นะสมองคิดไว้จริง
เอ้าก็เก็บตังค์เพื่ออนาคต ถ้า 100 นี่5เลย
ๆอนาคตน้อง อืม
โอ้โหด้วยมันไม่ใช่อย่างไอ้ปั๊มหางนะ ปั๊มหางแรงดันดี พี่ต้องรับแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้ พี่ต้นไปแกล้งเขาอะ
มันจะได้ผลใช่ไหม
ได้แต่น้ำจะหมดสระก่อน
อืม
เดี๋ยวดูเสร็จปุ๊บเราจะจับปลา
อ่า เราเวลาแล้วอย่างนี้เวลามันแห้งมันก็ไม่เป็นเหมือนเดิมหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนง่าย เรียบตัวเป็นก้อนเลยเหมือนแป้งอ่ะนะพอแป้งมันเป็นฝุ่นใช่ไหม
อ่า
แป้งที่เราทำขนมอ่ะมันเป็นฝุ่นมาพอเราใส่น้ำปุ๊บ
อ่า
นวดปุ๊บมันแข็งปังเลยทำขนมเข่งขนมเจียนอ่ะโหทุกคนเลย
อือหือ ไปไหน
ตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะนวดแป้งแล้วเป็นน้อยนึงแหละ ถ้าจะถึงนู่นก็น่าจะมา น่าจะวันนึงอะ
เออ
เพราะน้ำไม่แรงด้วย
ใช่
เราก็ทำให้เต็มที่ครับ ต้องไอ้ที่ฉีดน้ำมีต้องสองอันกันก็ดีเนาะ
เนาะ อืม
มันน้อยไปหน่อย ตอนนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วครับเราก็มานวดแป้งครับไหว้ตรุษจีน
ทำขนมเข่ง โห แต่มันแข็งจริงนะ
แข็ง
รอต่อไป
ใช่รอต่อไป
อืม
รอน่าจะไม่เสร็จงานหรอกน้ำไม่แรงเลย
<laughs>
ต้องมีเครื่อง
เนาะ
แป้งเรายังไม่เสร็จ เราต้องขอตัวไปทำไส้ก่อน
<laughs>
ไส้ขนม อะไรนะขนมเทียนขนมเข่งไม่มีไส้
ขนม ขนมเทียน
ขนมเทียน
จะให้ตังค์20
เอา40มาแล้วได้สองคน น้ำไม่ค่อยแรงนะพี่
มันสายมัน3 นิ้วครับแต่เครื่อง2 นิ้ว
อันนี้ก็คลุกเขาคลุกเขาเรียกอะไรวะ ตอนนี้ก็เอาน้ำมาส่งดินได้เยอะแล้วนะคะ
เวลา ร่วมทางซ้ายเลย
อืม
เขารู้ได้ไงเรา
แต่เราต้องทำให้ทำหมดนู่น
คลองครับ ตกสระตกโคกหนองนาครับต่อได้กันนะที่มีงานอะไรเกี่ยวกับโคครับเรามีเรื่องอะไรสามารถครับ ติดตามสาย ตอนนี้ก็คลุกเคล้าอยู่ครับคลุกเคล้าเข้าไป ก็ยังเป็นฝุ่นอยู่ครับน้ำยังไม่พอครับต้องน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ น้ำต้องเยอะกว่านี้ครับ ตอนนี้ไปคลุกฝั่งทางนู้นก่อนครับ นี่ครับใกล้เสร็จแล้วอันนี้เรามาดูรอบบ่ายนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นคันแล้วครับ อันนี้กำลังย้ายดินครับดินจากตรงนู้นมาใส่ตรงนี้ ก็ยังมีฝุ่นอยู่บ้างเนาะ
อืม
มีฝุ่นอยู่ สนใจงานครับเกี่ยวกับแมคโครครับสนใจสอบถามมาได้นะครับ อันนี้เขาฉีดน้ำมาบ้างแล้วครับให้ มันเปียก มันได้แน่นๆ คนคลุกเคล้าให้เท่ากัน แต่ส่วนมากก็ยังเป็นดินที่แห้งๆอยู่นะน้ำมันยังไม่ถึงครับ ก็เปียกบ้าง ฝุ่นบ้างครับ คอยมาเรื่อยๆครับตักมาคอยมา ว้าบ อันนี้คนกันครับ ให้มันเปียก